สวัสดีค่ะ จากบริษัทชาคุมะจำกัดนะคะ วันนี้นะคะเนื่องในโอกาสครบรอบ เก้า ปีทางบริษัทได้จัดโปรโมชั่นเฉลิมฉลองนะคะ มอบส่วนลดและของรางวัลมากมายค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณสุมาลีสันติโยธากูลนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทค่ะ จับของรางวัลนะคะ ค่ะ เป็นรางวัลแรกนะคะ เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือผ้ากันเปื้อนค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณจับนะคะ ผ้ากันเปื้อนจะเป็นแบบนี้นะคะ ผ้ากันเปื้อนชาคุมะค่ะ
โอเค
ใครจะเป็นผู้โชคดีคะ
สี่รางวัล สี่รางวัลเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค รายชื่อผู้โชคดีนะคะได้แก่คุณ วิมลวรรณมณีรัตน์ สาขานครศรีธรรมราชนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นผ้ากันเปื้อนเนาะแล้วก็ คุณวารินสุพรรณจังหวัดอยุธยาค่ะ คุณจารุวรรณทองสำริดจังหวัดนนทบุรีค่ะ คุณธนกรคอกเพชรจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งสี่ท่านด้วยนะคะ ค่ะ รางวัลต่อไปนะคะจะเป็นเสื้อโปโลจากเอ่อชาคุมะค่ะ ค่ะ
เสื้อโปโลนะคะ โอเค เสื้อโปโลได้แก่คุณพัสราพรสินหมั่นจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ เอ่อตัวที่สองได้แก่คุณธัญญาตรีอินทองจังหวัดนครปฐมค่ะ ตัวที่สามคุณวรางคณาหวนบุตรดาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวที่สี่นะคุณปรัชญาจันแดงอ๋อขอโทษค่ะกรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ ยินดีกับผู้โชคดีทั้งสี่ท่านด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นรางวัลตุ๊กตาหมีชาคุมะนะคะ ค่ะ จับได้เลยค่ะ สี่ค่ะ
ตุ๊กตาหมีนะคะสี่รางวัลได้แก่คุณดลนภาบัวเพชรจังหวัดสกลนครค่ะ คุณสุพรรณษาเอี่ยมนาคจังหวัดนครปฐมค่ะ คุณจุฑามาศเกิดมั่นจังหวัดระยองค่ะ และอีกหนึ่งท่านที่รับรางวัลเป็นตุ๊กตาหมีชาคุมะนะคะ คุณอัญพัฒน์ สมเรียววงกุล จังหวัดตรังค่ะ ตุ๊กตาหมีสี่ตัวนะคะ อ่ะต่อไป
ต่อไปนะคะจะเป็นบัตรกำนัลเงินสด หนึ่งพัน บาทค่ะ ห้ารางวัลค่ะ
ห้ารางวัล อ่าโอเค บัตรรางวัลเงินสดนะคะ มูลค่า หนึ่งพัน บาท ห้ารางวัลได้แก่คุณกุสุมาอ่อนสำลีจังหวัดปทุมธานีค่ะ สองได้แก่คุณ อานุตยาพิมพัฒน์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ คนที่สามนะคะ ได้แก่คุณสุนิสาแซ่ฟองจังหวัดเชียงรายค่ะ คนที่สี่ได้แก่คุณกัญญวีบุญนาคจังหวัดสมุทรสาครค่ะ และคนที่ห้านะคะสำหรับ gift voucher หนึ่งพัน บาทได้แก่คุณเกรียงศักดิ์ศรีนาค จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นบัตรกำนัลเงินสด สองพัน บาทค่ะ สองรางวัลนะคะ
เงินสด สองพัน บาท หนึ่งรางวัล เอ่อ ได้แก่คุณอนงผุดผ่องจังหวัดกทมนะคะ กรุงเทพมหานครนั่นเอง ค่ะ คนที่สองนะคะ ได้แก่ คุณภัทรพุ่มทวี จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ค่ะ รางวัลต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นบัตรกำนัลเงินสด สามพัน บาท สองรางวัลนะคะ
สองเอ่อ สามพันสองรางวัลนะคะ ได้แก่นะคะ คุณ พิเชษฐ์เจริญวงศ์พัฒนา กรุงเทพมหานครค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ ได้แก่คุณ สราวุธทวีผล กรุงเทพมหานครค่ะ ต่อไป
ต่อไปนะคะจะเป็นบัตรกำนัลเงินสด ห้าพัน บาท หนึ่งรางวัลค่ะ
บัตรเงินสด ห้าพัน บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ห้าพัน บาทหนึ่งรางวัลได้แก่คุณวาสนาสุวรรณกิจจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อไปรางวัลนะคะ จะเป็นรางวัลที่สองค่ะ ทอง ทองคำหนักหนึ่งสลึงค่ะ หนึ่งรางวัลนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ใคร
หนึ่งสลึงนะคะ ได้แก่ ผู้โชคดีได้แก่ คุณสุคนธานรงเดชา จังหวัดอยุธยาค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลใหญ่นะคะ รางวัลที่หนึ่งค่ะ ทองคำหนักสองสลึงจำนวนหนึ่งรางวัลนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ
ผู้โชคดี ทองคำหนัก สองสลึงได้แก่คุณ อาริยาบำรุงวงศ์จังหวัดอยุธยาค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ก็ทั้งนี้นะคะ ทางชาคุมะก็ต้องขอขอบคุณ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ทำการสมัครเข้ามา หรือทุกๆท่านที่ยังทำการขายอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็ชาคุมะขอให้ทุกสาขานะคะ กิจการค้าขายดีรุ่งเรืองด้วยนะคะ อยู่กับชาคุมะกันไปนานๆนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ